สิ่งที่ยากเสมอกันหนึ่งการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ การที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก สามสิ่งนี้ยากเสมอเสมอกัน แต่นั้นไม่ใช่ว่าจะเป็นมนุษย์ได้ง่าย ความเป็นปุถุชนทั่วไปเนี่ยหลังจากตายแล้วโยมก็ ลงสามคติข้างล่างแน่นอน นรกกำเนิดฌานหรือเปรตวิสัยก็ไม่สามารถเลือกได้เพราะความที่เราคุ้นเคยตัณหาความอยากเราเองเป็นตัวพาไป และถ้าศีลห้าเราไม่บริบูรณ์เรายังไม่มีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โอกาสไปสามคติข้างล่างยิ่งมากมายมหาศาล เราควรจะห่วงตัวเราเองมากกว่านะเที่ยวไปห่วงคนโน้นคนนี้ตัวเรากำลัง เดินไปสู่ความตายแล้วกำลังไปสู่ นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยตามพุทธจักขุของพระศาสดา ที่เห็นมวล มนุษย์เทวดาทั้งหลายหลังจากตายแล้วเนี่ยลงสามคติข้างล่างเกือบทั้งหมด เราควรจะเร่งขวนขวายที่จะพ้นออกมาจากทุกขติพ้นจากอบาย ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็จะไม่มีประโยชน์อะไรที่โยมเข้ามาอยู่ในพุทธศาสนา ไม่ได้รับประโยชน์และในพุทธศาสนาเราไม่ไม่มีการพึ่งพาสิ่งใด นอกจากพึ่งตนพึ่งธรรมอย่าไปวิ่งพึ่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเจ้าบอกว่าปุถุชนเนี่ยเขาก็แสวงหาที่พึ่งกันพวกไม่แสวงหาก็มีพวกนี้มิจฉาทิฏฐิเต็มที่พวกดีขึ้นมาหน่อยก็เริ่มแสวงหาที่พึ่งแต่ยังหาที่พึ่งผิดเนี่ยก็ไปวิ่งหาพึ่งต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์พระองค์ตรัสไว้อันนี้เป็นความเห็นผิดหมดพระศาสดาตรัสกับพระอานนท์ บอกว่าอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ต้องพึ่งตนและพึ่งธรรมะแค่นั้นสองอย่างไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งโยมได้หรอกเครื่องรางของขลังไอ้นี่ก็ว่าศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราได้ไม่มีพระเจ้าปฏิเสธเป็นความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นเดรัจฉานวิชาเดรัจฉานแปลว่าขวาง วิชาคือความรู้ที่ขวางมรรคผลนิพพานตราบใดเรายังเชื่อว่ายังมีความศักดิ์สิทธิ์ใดๆเนี่ยมาคุ้มครองเราเนี่ย เราก็ยังเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เราใดทำไว้เนี่ยจะเป็นกุศลหรืออกุศลนั่นนะสัตว์จะต้องเป็นไปตามนั้น ดังนั้นมิจฉาทิฏฐินี่จัดเป็นหนึ่งในอกุศลสิบอย่างก็คืออกุศลกรรมบทสิบอกุศลกรรมบทสิบเนี่ยมิจฉาทิฏฐิคือข้อสุดท้ายเลยข้อแรกก็คือการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามการพูดโกหกการพูดยุยงให้เขาแตกกันการพูดคำหยาบการพูดเพ้อเจ้อ การโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นการมีพยาบาทการมีมิจฉาทิฏฐิ ดังนั้นมิจฉาทิฏฐิก็จัดเป็นอกุศลที่เป็นเหตุให้สามคติเกิดขึ้นคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยเหตุให้สองคติเกิดขึ้นคือมนุษย์และเทวดานั้นคือกุศลกรรมบทสิบเป็นเหตุให้มนุษย์และเทวดาปรากฏ ดังนั้นถ้าโยมยังไม่มีโอกาสได้ฟังคำศาสดาของตัวเองจากหลักฐาน สองพัน กว่าปี ที่ผ่านมาเนี่ยโยมก็จะเรียกว่าจัดว่าเป็นปุถุชนผู้มิเคยสดับหรือเรียกว่าอสุตวาปุถุชเนนะซึ่งก็คงคติไม่ต่างจากเต่าตาบอดกว่าจะเจอแอกไม้ไผ่ทีก็นานมากนั้นหลังจากความเป็นมนุษย์ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ความเป็นมนุษย์ไปเลยอีกนานแสนนานเลยคือนับปีไม่ไหวอ่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกแล้วบอกภิกขุนะถามว่านานกี่ปีเนี่ยท่านบอกโอ้โหนับปีไม่ไหวเลยไปเกิดในนรกเนี่ยภิกขุถามว่า นรกเนี่ยนานแค่ไหน พระองค์บอกว่าเกวียนหลังหนึ่งเกวียนเล่มหนึ่งเนี่ยเกวียนที่บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีตรายี่สิบขาลีเกวียนมีตรายี่สิบขาลีบรรทุกเมล็ดงาเต็มหมดทุกหนึ่งร้อยปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ดทำอย่างนี้ไปทุกหนึ่งร้อยปีจนกระทั่งเมล็ดงาหมดทั้งหนึ่งเล่มเกวียนที่มีอัตรายี่สิบคาลีท่านบอกว่าระยะความนานขนาดเนี้ยหนึ่งอภุทนรกยังไม่สิ้นไปดีเลยอภุทนรกเป็นนรกที่ตื้นที่สุดในสิบชั้นลึกลงไปชั้นที่สองก็อายุยี่สิบเท่าของชั้นแรกชั้นที่สามก็ยี่สิบเท่าของชั้นที่สองไล่ไปถึง ปทุมนรกลึกที่สุด ดังนั้นนี่คืออายุของนรกและสัตว์นรกนี่นี่คือชาติเดียวของสัตว์นรกนะ ยังนานโหนับไม่ไหวเลย สัตว์นรกมีแก่เจ็บตายไหมมี หลังจากสัตว์นรกตายแล้วไปเกิดเป็นอะไร พระศาสดาบอกว่าไปเกิดเป็นสัตว์นรกซ้ำปริมาณเท่ากับดินมหาปฐพี ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดามีปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บดังนั้นสัตว์นรกเนี่ย หลังจากตายจะเกิดในนรกซ้ำหรือเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย สามคตินี้จะวนเกิดกันอยู่อย่างเงี้ย นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่ง ถ้าเหตุปัจจัยพอระหว่างที่กายแตกทำลายแล้วจิตไปตั้งอาศัยในกุศล ถึงจะได้มีโอกาสโผล่ขึ้นมาเป็นมนุษย์หรือเทวดาสักครั้งหนึ่ง และเมื่อเป็นมนุษย์เทวดาก็เข้าวงรอบเดิมตายแล้วเนี่ยก็ลงข้างล่างเท่ากับดินมหาปฐพีเท่ากับในคติห้าเนี่ยนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาเนี่ย คติห้าทางไปของสัตว์ห้าทางเนี่ย เราจะอยู่ในสามคติข้างล่างเสียส่วนมากสองคติข้างบนเนี่ยนานๆได้ทีและได้ก็ได้แป๊บเดียวมาเป็นมนุษย์ก็แค่ร้อยปีหรือนานๆโยมเจอมนุษย์อายุ แปดหมื่น ปีสักครั้งหนึ่งก็แป๊บเดียวอีกเหมือนกันถ้าเทียบกับอายุนรกแล้ว แปดหมื่น ปีก็ยังจัดว่าน้อยมากสั้นมากพระศาสดาเลยสอนการหลุดพ้นจากสังสารวัฏทำยังไง จะหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตาย โดยละวางความห่วงใยความอาลัยสัตว์โลกเนี่ยมีอาลัยเป็นที่มายินดียินดีแล้วในอาลัยเพลิดเพลินแล้วในอาลัยมีความอาลัยอาวรณ์กันนี่ ลูกเรานี่ภรรยานี่สามีนี่สุนัขของเรานี่ทรัพย์สินเงินทองของเรานี่แหละ อุปทานความยึดมั่นความสิเนหา ความอาลัยนะพระองค์เรียกว่าตัณหาสิเนโหสิเนโหก็คือสิเนหามันคือตัณหาตัณหาความอยากนั่นเองที่เป็นตัวนำพาเราไป นำพาเราไปสู่ภพ ต่างๆผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาเกิดตัณหาตัณหาเกิดอุปทานอุปทานเกิดภพภพเกิดชาติชรามรณะ วงรอบนี้จะเกิดมีอยู่ตลอดเวลา ตราบใดที่เรายังปล่อยวางไม่ได้พระศาสดาก็เลยให้ เราเนี่ยฝึกทิ้งอารมณ์นะอันเป็นอดีตอันเป็นอนาคตจิตไปกังวลคิดถึงสิ่งที่ ล่วงลับไปแล้วตายไปแล้วเปื่อยผุพังไปแล้วจบไปแล้ว ยังไปกังวลอยู่หรือไปกังวลสิ่งที่ยังมาไม่ถึง พระองค์บอกไม่มีประโยชน์ไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่กังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงส่วนสิ่งอันเป็นปัจจุบันเนี่ยก็กำลังถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นอยู่พระองค์แนะนำให้เราเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญเป็นผู้มีความเพียรอยู่ตลอดเวลาปรารภความเพียรเพื่อให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็วเพราะไม่รู้ความตายจะมาพรากเราไปเมื่อไหร่เราไม่มีโอกาสรู้หรอกว่าเย็นนี้เราจะตายไหมพรุ่งนี้เราจะตายไหมเรามัวแต่ห่วงนั่นห่วงนี่คิดปรุงแต่งสร้างโน่นสร้างนี่แล้วก็อาจจะตายเปล่าถ้าตายไปแล้วก็ไม่ได้สร้างอะไรไม่ได้ทำประโยชน์อะไรแม้แต่ประโยชน์ตนก็ไม่ได้สร้างประโยชน์ผู้อื่นคิดไว้ก็สูญเปล่าเปล่าประโยชน์พระองค์ก็เลยบอกให้เราเนี่ยอย่าประมาทอย่าประมาทต่อความตายเด็กก็ตายได้กลางคนก็ตายได้ คนแก่ก็ตายได้ตายแล้วเอาตัวรอดให้ได้จากอบายทุกขติวินิบาตดีที่สุดและออกจากสังสารวัฏนี้ให้ได้ พ้นจากกรรมให้ได้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตนทั้งนั้น ห่วงสิ่งใดสิ่งนั้นก็สร้างทุกข์ให้เราเรารักสิ่งใดนะรักสุนัขสุนัขตายแล้วก็ทุกข์รักญาติสาโลหิตญาติสาโลหิตตายแล้วก็ทุกข์ ประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์พลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยสอนให้เราเนี่ยปล่อยวางปล่อยวางพอตายแล้วก็แล้วไปตอนยังไม่ตายเราก็เกื้อกูลยังประโยชน์ให้กันพอ ทำให้ดีที่สุดไม่เบียดเบียนกันเราสร้างประโยชน์แล้วก็พอละเราก็ปล่อยวาง ไม่มีใครเนี่ยต้านทานความแก่เจ็บตายได้เทวดาพรหมก็ต้านทานไม่ได้เพราะแก่เจ็บตายเหมือนกัน ดังนั้นตราบใดถ้าเรายังได้การเกิดอยู่ยังได้อัตภาพอยู่เราก็ต้องได้การตายได้การแก่การเจ็บ เทวดาก็แก่เจ็บตาย พระองค์จึงบอกเนี่ยความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยอันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกเนี่ย ไม่อาจต้านทานได้และเป็นสิ่งที่แม่ลูกรักกันขนาดไหนก็ช่วยเหลือกันไม่ได้พระองค์จึงเรียกว่าอมาตาปุกติกภัยภัยที่แม่ลูกรักกันก็ช่วยกันไม่ได้เราก็ไม่อาจตายแทนลูกได้ลูกก็ตายแทนเราไม่ได้เจ็บแทนเราไม่ได้เราก็เจ็บแทนลูกไม่ได้ ดังนั้นพระศาสดาเลยสอนให้เราเนี่ยตั้งใจภาวนา ให้เป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบันนะอย่างน้อยขั้นต่ำเนี่ยเป็นโสดาบันให้ได้ เป็นอริยบุคคลขั้นต้น เพราะอริยบุคคลขั้นต้นเนี่ยก็เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าเป็นผู้ที่พ้นแล้วจากอบายทุกขติวินิบาตก็พยายามฝึกเจริญอานาปานสติฝึกทำสมาธินะรู้ลมหายใจเข้าออกดู ทำทุกวันทุกวันทำให้สม่ำเสมอเป็นประจำ ความกังวลความห่วงหาอาลัยอาวรณ์มันก็จะได้หมดไปจิตคำนึงถึงสิ่งใดเนี่ยมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเวลากายสัพเพทาเนี่ยกายแตกทำลายเดี๋ยวจิตโยมก็ โน้มเข้าไปข้องแวะในสิ่งที่มันเป็นอนุสัยความเคยชินที่ยัง ห่วงหาอาทรอยู่มันก็จะเป็นคติที่ไม่ดีของเรา พยายามเจริญภาวนาให้มากนะอยู่กับลมหายใจเข้าออกอุปกรณ์ที่ง่ายที่สุดอยู่มีอยู่กับตัวเราแล้วคือลมหายใจเข้าออกเราก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยเป็นวิธีเอาตัวรอดเราก็ตั้งจิตแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยการแผ่เมตตาเนี่ยก็มีอานิสงส์มาก ให้เราแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์อย่างไม่มีประมาณพระศาสดาก็ได้ตรัสสอนเอาไว้มีเวลาก็อ่านหนังสือฟังซีดีธรรมะฟังพุทธวจนะบ้างหนังสือเราก็จะมีคำพระศาสดาบอกเอาไว้ รวบรวมคำพระศาสดาให้เพื่อให้เข้าใจว่าเราจะต้องประพฤติกายประพฤติวาจาประพฤติใจยังไงเราจะได้มีแนวทางในการดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้องไม่หลงไม่เพลิดเพลินไปกับเรื่องไร้สาระไม่มีคุณค่าอะไร พระผู้มีพระภาคตรัสเรื่องของการให้ทานสิบสี่แบบโยมให้ทานกับเดรัจฉานเนี่ยได้ร้อยเท่าอานิสงส์ให้ทานกับปุถุชนที่ทุศีลได้พันเท่าให้ทานกับปุถุชนที่มีศีลได้แสนเท่าให้ทานกับบุคคลภายนอกผู้ปราศจากกามผู้ที่กำลังทำตนหลีกออกจากกามเนี่ยได้แสนโกฏเท่าทำบุญกับอริยบุคคลขั้นต้นโสดาบันเนี่ยนับประมาณไม่ได้ เหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทรเนี่ยไม่อาจนับประมาณได้ว่ากี่อาละหกะไม่สามารถจำนวนคำนวณปริมาณของห้วงบุญห้วงกุศลตรงนี้ได้จะป่วยกล่าวไปยายถึงอริยบุคคลขั้นที่สูงขึ้นไป ดังนั้นถ้าเราอยากได้อานิสงส์มากๆเราก็ พิจารณาก่อนให้ด้วยพระองค์จึงบอกว่าให้ทานแก่บุคคลผู้ควรให้ลุกลับทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่บุคคลผู้สมควร เราไม่ได้ไปให้ทานกับโจร ไม่ได้อัญชลีอภิวาทโจร คนที่มีกายกรรมวจีกรรมที่ทุจริตเราก็ไม่ได้ไปชื่นชมเขานะหรือบำรุงเขาเขาสร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่นกับสังคม มันก็ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้น ดังนั้นพระศาสดาก็ให้พิจารณาก่อนจึงให้ทานพิจารณาให้ดีก่อน การกระทำของเราก็จะได้ได้มรรคได้ผลที่ ที่เป็นผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ แต่การให้ทานที่จะทำให้เราปรินิพพานได้เป็นอริยบุคคลก็คือการวางจิตถูกต้องคือวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทินการให้ทานทุกครั้งต้องละความตระหนี่ พระองค์ตรัสกับสารีบุตร นะบุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยความหวังผลมีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้หรือว่าทำให้ทานโดยคิดว่าให้ทานเป็นการดี หรือทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือว่าเห็นว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรเนี่ยเพราะเชื่อในพวกฤาษีที่สอนมาในครั้งก่อนหรือให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจโสมนัสใจ การให้ทานเหล่านี้ยังเป็นบุคคลผู้ที่พระองค์เรียกว่าอาคามี คือยังต้องกลับมากลับมาสู่โลกนี้ ก็คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยยังไม่พ้นไม่พ้นกามภพกามภพเป็นธาตุอันซามเป็นธาตุที่ไม่ปราณีต วิธีให้ทานแบบเดียวที่จะเป็นอริยบุคคลก็คือ ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตนะหรือก็คือการละความตระหนี่อันเป็นมลทินนั่นเองเราถึงจะได้ความเป็นอริยบุคคลจากการให้ทานดังนั้นก็ให้เราพยายามศึกษาคำพระศาสดาเราจะได้มีความรู้เราจะได้ประพฤติปฏิบัติได้ ถูกต้องเป็นวิธีง่ายๆที่จะพ้นอบายแล้วก็ได้สุคติโลกสวรรค์แล้วที่สุดก็คือได้มรรคผลนิพพานไม่ต้องเกิดอีกต่อไปอย่างนี้ฝากธรรมะไว้เนาะเผื่อจะได้ประโยชน์บ้าง